ตู้แดงซิ่งแซงกระบะพุ่งชนช้างป่าสลักพระเจ็บกลางดึกส่วนรถพังยับ ด้านผอ.สบอ.3 บ้านโป่งรุดตรวจสอบจุดเกิดเหตุเตรียมนำป้ายไวนิลมาติดเพิ่ม พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดไฟส่องสว่างชี้ถนนสาย 3199 ตั้งแต่ตำบลวังดงถึงตำบลช่องสะเดาระยะทาง 15 กิโลเมตรต้องขับไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เผยหากพลาดชนช้างป่าอีกเจอคดีแพ่งแน่ นายไพฑูรย์ อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเปิดเผยว่าเวลาประมาณ 23:45 น.ของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีแดงหมายเลขทะเบียนฮนกฮูกททง2629 กรุงเทพมหานครพุ่งชนช้างป่าขณะกำลังเดินข้ามถนนสาย 3199 กาญจนบุรีศรีสวัสดิ์หมู่ที่ 8 บ้านวังจานตำบลวังด้งอำเภอเมืองกาญจนบุรีทำให้รถตู้พังเสียหายยับเยิน ส่วนช้างได้รับบาดเจ็บหลังเกิดเหตุตนได้รีบสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่านำกำลังออกติดตามหาช้างป่า เบื้องต้นพบร่องรอยของช้างลักษณะเดินลากขาซ้ายด้านหลัง โดยช้างได้เดินเข้าไปมุ่งหน้าไปยังสระน้ำที่อยู่ห่างจากถนนจุดเกิดเหตุประมาณ 2-3 กิโลเมตร แต่ขณะนี้ยังไม่พบตัวของช้างจึงยังไม่ทราบว่าช้างที่ถูกชนเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย และได้รับบาดเจ็บมากน้อยเพียงใด ทราบเพียงแค่ช้างมีด้วยกัน3ตัวเป็นช้างแม่ลูกและช้างพี่เลี้ยง เบื้องต้นตนได้รายงานให้นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่3บ้านโป่งทราบแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดเมื่อเวลา 15:30 น.นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่3บ้านโป่งได้เดินทางมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุด้วยตนเองโดยมีนายไพฑูรย์อินทรบุตรพร้อมเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระนำพาตรวจสอบสำหรับจุดเกิดเหตุเป็นถนนทางตรงพบเศษกระจกแตกรวมทั้งชิ้นส่วนของรถตู้ตกกระจายอยู่กับพื้นทั้งนี้นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์เปิดเผยภายหลังว่า ตามนโยบายทส.เป็นหนึ่งเดียวและทส.ยกกำลัง X ของนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและข้อสั่งการของนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและข้อสั่งการของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้ดำเนินการยกระดับการปฏิบัติการป้องกันให้กับคนกับช้างป่าอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติและลาดตระเวนป้องกันไม่ให้ช้างป่าออกนอกพื้นที่หากพบให้เจ้าหน้าที่รีบผลักดันเข้าป่าลึกในทันทีแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทราบว่าคนขับรถยนต์ตู้ที่ชนช้างป่าคือนายสุทธิพจน์วังกุ่มอายุ 41 ปีชาวอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีหลังเกิดเหตุคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดในส่วนของช้างป่าที่ถูกรถคันดังกล่าวชนเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระได้ติดตามช้างป่าและพบร่องรอยเดินขาหลังด้านซ้ายลากไปกับพื้นแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถติดตามถึงช้างตัวดังกล่าวได้เพราะช้างป่ากลุ่มนี้มี3ตัวด้วยกันหากเข้าใกล้เจ้าหน้าที่อาจจะได้รับอันตรายจากการถูกช้างทำร้ายแต่คอยเฝ้าระวังไว้เพื่อดูว่าช้างป่าตัวดังกล่าวมีอาการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนเพื่อจะดำเนินการรักษาต่อไป สำหรับผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวจะต้องขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนโดยเริ่มตั้งแต่ตำบลวังด้งไปจนถึงตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองกาญจนบุรีเป็นระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตร โดยตลอดเส้นทางนั้นจะมีป้ายเตือนให้เห็นอย่างชัดเจนซึ่งถนนสายดังกล่าวบางช่วงอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระบางช่วงอยู่นอกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระซึ่งมาตรการในการป้องกันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระได้กระทำอยู่ปัจจุบันคือมีการจุดชุดผลักดันช้างป่าคอยเฝ้าระวังและประชาสัมพันธ์มาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังมาเกิดปัญหารถชนช้างป่าขึ้นอีกดังนั้นตนจึงได้สั่งการให้นายไพฑูรย์อินทรบุตรให้ใช้มาตรการเพิ่มเติมดังนี้คือ 1. ให้ทำป้ายไวนิลสีสะท้อนแสงเพื่อเตือนให้ระวังช้างป่าตลอดระยะทาง 15 กิโลเมตรมาติดอีก 20 ป้ายโดยจะนำป้ายไปติดบริเวณที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระโดยที่ป้ายจะมีข้อความเตือนว่าขับรถความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับช้าๆระวังช้างป่าชนช้างมีโทษจำคุกและปรับเพิ่มเติมจากป้ายเตือนระวังช้างป่าของกรมทางหลวงและ 2. ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมทางหลวงรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และอบจ.เพื่อร่วมกันติดตั้งไฟส่องสว่างริมถนนตลอดเส้นทาง 15 กิโลเมตรหลังจากมีการติดตั้งป้ายจำกัดความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเส้นทาง 15 กิโลเมตรแล้วเสร็จหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆขึ้นมาอีกแต่ถ้าหากมีการขับรถชนช้างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด ผู้ที่กระทำผิดอาจมีโทษจำคุกหรือปรับแล้วโดยเฉพาะเส้นทางที่อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระหากยังมีบุคคลใดขับรถเร็วในเส้นทางดังกล่าวเมื่อเห็นป้ายเตือนแล้วยังฝ่าฝืนขับรถเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนช้างป่าได้รับบาดเจ็บผู้กระทำผิดจะต้องเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลเต็มจำนวนและหากช้างป่าถึงกับเสียชีวิตอาจจะต้องเสียค่าปรับให้กับกรมอุทยานเป็นเงินจำนวนหลายแสนบาทหรืออาจจะต้องถูกดำเนินคดีอาญาด้วยเพราะช้างป่าถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจะต้องมีความผิดตามมาตรา 12 พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ฐานกระทำอันตรายด้วยประการใดๆแก่สัตว์ป่าคุ้มครองระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีปรับหรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทและยังต้องชดใช้ค่าเสียหายไม่ว่ากระทำด้วยความจงใจก็ตามซึ่งเป็นไปตามมาตรา 87 ประกอบมาตรา 88 พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า 2562 ดังนั้นขอให้ผู้ขับรถที่ใช้ถนนสาย 3199 หากเห็นป้ายเตือนให้ลดความเร็วและระวังช้างป่าขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของทั้งคนและช้างป่า
ทางประมาณ 15 กิโลนี่นะครับว่า ต้องขับช้าๆนะครับ ความเร็วไม่เกิน 60 นะครับ นะฮะหลังจากต่อไปนี้แล้ว ถ้าเราทำป้ายประกาศชัดเจนแล้วในเขตอุทยานนะฮะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระแล้ว นะครับ ยังมีการ ขับเร็วก็คือสืบได้ว่านะครับ ถ้าสืบสวนได้ว่ามีการขับเร็วโดยประมาทนะครับ นะฮะแล้วเกิดทำมีการชนช้างทำให้เกิดบาดเจ็บหรือตายขึ้น อันนี้นะครับผู้นั้นจะต้องชดใช้นะครับชดใช้ตามพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ ซึ่งเป็นมาตราใหม่เลย นะครับ มาตรา 87 แล้วก็8 8มาตรา 88 87 และมาตรา 88 นะครับ คือผู้ใดไม่ว่าจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำความอันตรายแก่สัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง ไม่ว่าจะอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือนอกเขตรักษาสัตว์ป่า ผู้นั้นก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย ตามมูลค่านะครับตามมูลค่าที่ สัตว์ป่าคุ้มครองบาดเจ็บหรือตายนะครับ ถ้าบาดเจ็บก็มูลค่าตามรักษานะครับ ถ้าตายก็เป็นมูลค่าครับที่สัตว์ป่าที่ตายขึ้น ถ้าเป็นช้างนี่ก็ตัวหลายแสนบาทครับ เบื้องต้นเป็นไงหัวหน้าอ้าวต่อ
เบื้องต้นพบแล้วครับเมื่อเช้าที่เจ้าหน้าที่เราติดตามไปอยู่ที่แหล่งน้ำแต่พบแต่ลักษณะเหมือนกับขาท่านด้านซ้ายด้านหลังอะลากอยู่แต่นี้เป็นช้างกลุ่มนี้เป็นช้างกลุ่มใหญ่ที่ท่านผอ.สำนักพูดเมื่อสักครู่นะฮะดังนั้นแล้วการที่จะเข้าไปอยู่อีก2ตัวอาจจะเป็นตัวเฝ้าระวังซึ่งเราก็เลยต้องเฝ้าระวังอยู่ห่างๆแล้วดูอาการต่อไปเพราะถ้าเกิดเขาเจ็บหนักจริงๆอ่ะก็อาจจะทิ้งฝูงกันก็อาจจะไปแค่2ตัวแล้วปล่อยแล้วแล้วเราเข้ารักษาอย่างนั้นก็อีกอนาคตที่จะต้องดูตามกันอยู่ครับว่าจะทำการยังไงต่อไปครับ